กันว่าจิตสุดท้ายนั้นสำคัญที่สุด จึงมีหลายคนนำธรรมะมาเปิดให้กับคนที่ใกล้ตายฟัง วันนี้นำเรื่องราวตัวอย่างของคนที่ทำกรรมมาทั้งชีวิต แต่ก่อนจะตายนั้นได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระสารีบุตร มีจิตน้อมไปทำให้บรรลุมรรคผล สุดท้ายตายไปได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดุสิตค่ะ ก่อนจะไปฟังเรื่องราวของชายผู้นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องด้วยนะคะ เรื่องราววันนี้เป็นเรื่องราวของนายตัมพิทาธิกะ หรือบุรุษเคราแดง นายตัมพิทาธิกะ มีรูปร่างอัปลักษณ์ ตาเหลือกเหลืองมีเคราสีแดง ดูเป็นคนกะขละ เขาอาศัยอยู่ในแคว้นมคธ อยู่มาวันหนึ่ง นายตัมพิทาธิกะหรือบุรุษเคราแดงนี้ ได้ไปเห็นกลุ่มโจรกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งกำลังปล้นฆ่าขโมยสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านอยู่ นายตัมพิทาธิกะนี้ก็เกิดอยากเข้าร่วมเป็นสมาชิกของโจรกลุ่มนี้ เขาได้เข้าไปหาลูกน้องคนสนิทของหัวหน้าโจร เพื่อที่จะให้พาไปพบกับหัวหน้าโจร ลูกน้องคนสนิทจึงพานายตัมพิทาธิกะนี้ไปหาหัวหน้าโจร หัวหน้าโจรมองดูอย่างพินิจพิเคราะห์ แล้วคิดว่าเจ้าหมอนี่หน้าตากะขระ มันคงจะอำมหิต พอที่จะตัดหัวนมของแม่ ดูดเลือดในลำคอของพ่อได้ มันน่ะไม่ควรอยู่กับพวกเรา แล้วให้ลูกน้องไล่นายตัมพิทาธิกะนั้นออกไป นายตัมพิทาธิกะนั้นถูกขับไล่ออกไป แต่เขาก็ยังไม่ลดละความพยายามที่จะเข้าร่วมกลุ่มโจรกลุ่มนี้ นายตัมพิทาธิกะพยายามเข้าหาลูกน้องคนสนิทของหัวหน้าโจรอยู่บ่อยครั้ง พยายามทำความดีช่วยเหลือดูแลต่างๆนานา เพื่อหวังจะให้ลูกน้องคนสนิทพาไปพบหัวหน้าโจรอีกครั้ง จนทำให้ลูกน้องคนสนิทของหัวหน้าโจรใจอ่อน พาไปพบหัวหน้าโจรอีกครั้งหนึ่ง แล้วอ้อนวอนเจ้านายว่า นายครับ บุรุษเคราแดงผู้นี้เป็นผู้มีบุญคุณกับกระผมเป็นอันมาก นายโปรดรับนายเคราแดงผู้นี้เข้าร่วมกลุ่มด้วยเถิด สุดท้ายหัวหน้าโจรใจอ่อนค่ะ รับนายตัมพิทาธิกะหรือบุรุษเคราแดงผู้นี้เข้าร่วมเป็นสมาชิกของกลุ่มโจรทำให้กลุ่มโจรกลุ่มนี้ มีสมาชิกรวมกันถึง 500 คน บุรุษเคราแดงผู้นี้ได้เข้าไปร่วมปล้นฆ่าขโมยสัตว์เลี้ยงและสิ่งของชาวบ้านอยู่หลายครั้ง จนทำให้ชาวบ้านทนไม่ไหว ร้องเรียนกับทางการ ทราบถึงหูพระราชา พระราชาจึงให้ทหาร หาที่ซ่อนของกลุ่มโจร เมื่อทราบว่ากลุ่มโจรนั้นซ่อนตัวอยู่ที่ไหน จึงให้ทหารพร้อมกับชาวบ้าน ปิดล้อมกลุ่มโจรกลุ่มนี้ไว้ จนทำให้สามารถจับโจรกลุ่มนี้ได้ทั้งหมด ทหารนั้นพากลุ่มโจรกลุ่มนี้ไปถึงโรงพิพากษา ศาลตัดสินว่าต้องประหารโจรกลุ่มนี้ทั้งหมดด้วยขวาน แต่ปัญหาคือ เมืองนี้ไม่มีเพชฌฆาตผู้ที่จะทำหน้าที่ ฆ่าโจรทั้งหมด 500 คนนี้ได้ด้วยขวานเล่มเดียว พระราชาจึงสั่งให้ทหารป่าวประกาศไปยังพี่น้องประชาชน เพื่อที่จะหาคนมารับตำแหน่งเพชฌฆาตฆ่าโจรทั้ง 500 คน ก็ไม่มีใครสามารถรับตำแหน่งนี้ได้ ทหารจึงไปถามหัวหน้าโจรว่าท่านจะสามารถฆ่าสมาชิกของโจรทั้งหมด 499 คนนี้ได้หรือไม่ ถ้าท่านรับตำแหน่งนี้ เราจะไว้ชีวิตท่าน หัวหน้าโจรไม่สามารถที่จะหักหลังพวกเดียวกันได้ จึงไม่รับตำแหน่งนี้ ต่อมาทหารจึงได้ไปถามสมาชิกทั้งหมดทุกคน แต่ก็ไม่มีใครที่จะรับตำแหน่งนี้ เพราะว่าไม่มีใครจะสามารถหักหลังสมาชิกและเพื่อนร่วมทีมของตนเองได้ ทหารไล่ถามสมาชิกโจรทั้งหมดทุกคนจนไปถึงคนสุดท้าย นั่นคือบุรุษเคราแดง ว่าท่านจะรับตำแหน่งเป็นเพชฌฆาตฆ่าโจรทั้งหมดนี้ได้หรือไม่ ถ้าท่านรับตำแหน่งนี้ เราจะไว้ชีวิตท่าน พร้อมกับมอบตำแหน่งเพชฌฆาตประจำเมืองนี้ให้กับท่าน นายตัมพิทาธิกะนี้ ตกลงทันทีว่า ใครจะตายก็ช่าง ขอให้เรารอดเพียงคนเดียว หลังจากนายตัมพิทาธิกะรับตำแหน่งนี้แล้ว เขาก็ได้เป็นเพชฌฆาตฆ่าโจรทั้งหมด 499 คนด้วยขวานเพียงหนึ่งด้ามเท่านั้น และหลังจากที่ฆ่าโจรทั้งหมดเสร็จ นายตัมพิทาธิกะก็ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นเพชฌฆาตประจำเมือง ทำหน้าที่ฆ่าโจรใจบาป นายตัมพิทาธิกะดำรงตำแหน่งเป็นเพชฌฆาตประจำเมืองมาจนถึง 55 ปี ฆ่าโจรไปแล้ว 2,000 กว่าคน เมื่อวัยหนุ่มเขาสามารถตัดศีรษะพวกโจรด้วยขวานเพียงครั้งเดียวได้ แต่บัดนี้เมื่อแก่ชราลง นายตัมพิทาธิกะ ต้องใช้ขวานฟัน 2-3 ครั้งกว่าศีรษะพวกโจรนั้นจะขาด ทำให้เกิดความทรมานกับพวกโจรนั้นเป็นอันมาก เขาจึงถูกปลดออกจากตำแหน่งเพชฌฆาต พอชาวบ้านทราบว่านายตัมพิทาธิกาหรือบุรุษเคราแดงผู้นี้ถูกปลดออกจากตำแหน่งเพชฌฆาตประจำเมือง ชาวบ้านก็คิดที่จะจัดงานเลี้ยงให้กับนายตัมพิทาธิกะ แล้วก็ได้ไปสอบถามนายตัมพิทาธิกะว่าท่านเนี่ยต้องการอะไรเป็นพิเศษหรือไม่ นายตัมพิทาธิกะบอกว่าในตลอดชีวิตของเรานั้นไม่เคยได้นุ่งผ้าใหม่เลย เพราะเวลาฟันเลือดมันจะกระฉูด ถ้าใส่เสื้อผ้าใหม่มันก็เสียดาย เลยต้องนุ่งผ้าสีแดงเก่าๆ จะได้เข้ากับเลือดคนที่กระเซ็นมาโดนได้ และที่สำคัญเขาก็อยากกินข้าวยาคู หรือข้าวต้มที่เจือด้วยน้ำนมปรุงด้วยเนยใสใหม่ เขาบอกว่าอยากกินมาก เป็นอาหารวิเศษ ขอสักถาดน่าจะดี และขอให้ประดับด้วยดอกมะลิ และทาด้วยของหอม4ประการ เพราะสิ่งนี้แกเนี่ยอยากได้มานานแล้ว ชาวบ้านก็อนุญาตว่าวันที่ปลดเกษียณ เราจะจัดการทำตามที่ท่านต้องการ เพราะถือว่านายตัมพิทาธิกะทำบุญคุณให้กับพวกเขาเป็นอันมาก ด้วยการฆ่าโจรมาตลอดชีวิต หลังจากนั้น นายตัมพิทาธิกะก็ได้อาบน้ำแต่งตัวประดับดอกมะลิทาด้วยน้ำหอม มือก็ถือถาดข้าวมธุปายาสแล้วก็เดิน ไปเอาน้ำมาล้างมือเตรียมจะกินให้กับสมที่อยากมานาน และในขณะนั้นเองพระสารีบุตรเพิ่งออกจากสมาบัติ แล้วท่านก็ได้พิจารณาว่าวันนี้จะไปโปรดใครที่ไหน ก็ปรากฏว่าท่านเนี่ยเห็นภาพของนายเคราแดงผู้นี้มาปรากฏในสมาธิของท่าน ท่านเลยบอกว่าวันนี้โจรเคราแดงปลดเกษียณ ท่านเลยพิจารณาว่าจะไปโปรดบุรุษเคราแดงผู้นี้ดีหรือไม่ แล้วถ้าเราไปเนี่ยเขาจะเลื่อมใสเราหรือไม่ องค์ท่านก็สามารถรู้ได้ญาณ ว่านายเคราแดงจะเกิดความเลื่อมใส และเมื่อฟังเทศเสร็จ แกจะได้สมบัติใหญ่โต หลังจากนั้นพระสารีบุตรก็นุ่งห่มจีวรแล้วถือบาตรไปปรากฏตัวหน้าบ้านของนายตัมพิทาฐิกะ ผู้เป็นเพชฌฆาตมาถึง 55 ปี นายตัมพิทาฐิกะหรือบุรุษเคราแดงนี้ พอเห็นพระสารีบุตรก็เกิดจิตเลื่อมใส นึกในใจว่าตลอดชีวิตไม่เคยได้ทำบุญกุศลอะไรเลย เมื่อก่อนก็มีแต่มือเปื้อนเลือดฆ่าโจรมาตลอดชีวิต ไม่เคยทำบุญกุศล วันนี้เป็นวันเกษียณ โชคดีเหลือเกิน ที่สำคัญในมือของเราก็มีอาหารเลิศรส และพระที่มาโปรดคือพระสารีบุตรผู้เป็นอัครสาวกของพระบรมศาสดา บุรุษเคราแดงไม่ลังเลเลยนิมนต์พระสารีบุตรเถระเข้ามาในเรือนของตน พระสารีบุตรจึงรับนิมนต์ ปรากฏว่าเมื่อนิมนต์พระเถระนั่งบนอาสนะเรียบร้อย ก็เอาถาดที่ใส่ข้าวยาคูเกลี่ยลงบาตรของพระสารีบุตรจนหมด แล้วนิมนต์พระเถระให้ฉันข้าวยาคู เมื่อพระสารีบุตรเห็นว่าข้าวยาคูที่บุรุษเคราแดงผู้นี้ต้องการฉันอยู่แล้ว ก็เลยพูดกับนายเคราแดงว่า ข้าวนี้ตอนนี้เป็นของอาตมา อาตมาจะแบ่งให้ใครก็ย่อมได้ใช่หรือไม่ บุรุษเคราแดงก็ตอบพระเถระว่าได้ขอรับ หลังจากนั้นพระสารีบุตรได้ให้นายเคราแดงเอาถาดมาแล้วแบ่งข้าวยาคูให้กับนายเคราแดงไปกิน เมื่อพระสารีบุตรฉันข้าวยาคูเสร็จ ท่านก็ได้แสดงธรรมเรื่องโทษของการปาณาติบาต มนุษย์เป็นสิ่งที่ประเสริฐ การไปฆ่าไม่ว่าบุคคลนั้นจะมีศีลหรือไม่มีศีลนั้นก็บาป แต่ถ้ามีคุณมาก เป็นพ่อเป็นแม่หรือเป็นพระอรหันต์ ถ้าไปฆ่าเป็นบาปหนัก เรียกว่าอนันตริยกรรม เมื่อบุคคลเหล่านี้ตายไปแล้วก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรก หลังจากใช้กรรมในนรกเสร็จก็ขึ้นเป็นเปรต เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉาน นายตัมพิทาธิกะฟังเทศไป หน้าซีดไป พระสารีบุตรจึงหยุดแสดงธรรม แล้วถามว่าท่านเป็นอะไร บุรุษเคราแดงตอบว่า กระผมได้ฆ่าคน ทำบาปกรรมหยาบช้ามาช้านาน ไม่อาจจะทำใจน้อมไปยินดีในธรรมที่พระคุณเจ้าแสดงได้ขอรับ พระสารีบุตรเถระเจ้าผู้มีปัญญามาก จึงพิจารณาว่าควรทำจิตของนายเคราแดงนี้ให้ผ่องใสเสียก่อน จึงใช้กุศโลบาย กล่าวเฉพาะถ้อยคำที่เขาอยากฟังว่า เวลาที่เราไปทำนารับจ้าง ข้าวที่ได้จากการทำนานั้น ข้าวที่ได้รับจากการทำนานั้น ข้าวในนาต้องตกเป็นของคนที่เขาจ้างเราใช่หรือไม่ บุรุษเคราแดงตอบว่า ใช่ขอรับ พระเถระจึงถามต่อไปว่า ถ้าเช่นนั้น เรารับจ้างพระราชาในการฆ่าคน บาปกรรมต่างๆ ก็ย่อมตกเป็นของพระราชา ใช่หรือไม่ นายเคราแดงเป็นคนปัญญาทึบ ถูกพระเถระกล่าวอย่างนั้น ก็สำคัญไปว่าอกุศลไม่มีแก่เรา จึงกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นท่านผู้เจริญ ท่านจงกล่าวธรรมต่อเถิด บุรุษเคราแดงนั้น ขณะที่ฟังธรรมต่อ เขาก็มีจิตมีอารมณ์เป็นหนึ่ง ฟังธรรมอยู่ ยังขันติให้เป็นไปโดยอนุโลม ถึงซึ่งอริยสัจบรรลุโสดาปัตติผล และหลังจากที่แสดงธรรมเสร็จ พระเถระกระทำอนุโมทนา จากนั้นก็หลีกไปจากบ้านนายเคราแดง หลังจากที่นายเคราแดงไปส่งพระเถระจากเรือนของตน ระหว่างทางที่กลับมาเรือน นางยักษินีตนหนึ่ง แปลงกายมาเป็นแม่โคนมขวิดร่างนายเคราแดงตายคาที่ หลังจากที่นายเคราแดงตายไปแล้ว เขาได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต หลังจากที่นายเคราแดงตายไปแล้ว พระภิกษุสงฆ์ต่างสนทนาในโรงธรรมสภาถึงบุรุษเคราแดง ผู้ฆ่าคนมาแล้ว 55 ปี ได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระสารีบุตรแล้ว เป็นอย่างไรบ้างหนอ พระบรมศาสดาได้ทรงสดับด้วยทิพยโสต จึงได้เสด็จลงมาที่โรงธรรมสภา แล้วถามภิกษุว่าขณะนี้พวกท่านสนทนากันด้วยเรื่องอะไร ภิกษุเหล่านั้นจึงกล่าวว่า พวกเราพูดถึงบุรุษเคราแดงผู้ฆ่าคนมาเป็นเวลา 55 ปี ได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระสารีบุตรเถระ แล้วโดนโคนมขวิดตาย ตอนนี้นายเคราแดงไปบังเกิดที่ไหนหนอ พระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์จึงตรัสว่า บุรุษผู้นั้นไปบังเกิดในดุสิตบุรี เมื่อภิกษุได้ฟังดังนั้น จึงถามว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น นายเคราแดงฆ่าคนมามากมายถึง 2,000 กว่าคน เป็นเวลา 55 ปี แล้วทำไมเขาจึงไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ตรัสตอบว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย นายเคราแดงได้กัลยาณมิตรคือพระเถระ คือได้ฟังธรรมแล้วน้อมไปตามธรรมนั้น เมื่อเคลื่อนจากมนุษยโลกไปบังเกิดในดุสิตเทวโลก ดังนี้แล้ว พระพุทธองค์จึงตรัสพระคาถาว่า บุรุษผู้ฆ่าโจรในเมือง ฟังคำเป็นสุภาษิตแล้ว ได้อนุโลมขันติไปสู่เทวโลกชั้นไตรทิพย์ ย่อมบันเทิงใจ ด้วยความสงสัยภิกษุเหล่านั้นจึงกล่าวถามต่อไปว่า พระเจ้าข้า ธรรมดาอนุโมทนากถานั้นมีกำลังมาก แต่บุรุษเคราแดงนั้นกระทำอกุศลกรรมไว้มาก เขายังคุณวิเศษให้บังเกิดด้วยเหตุเท่านั้นได้อย่างไรพระพุทธเจ้าข้า พระบรมศาสดาจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงอย่าถือประมาณแห่งธรรมที่เราแสดงแล้วว่าน้อยหรือมาก เพราะว่าแม้วาจาคำเดียวที่อาศัยประโยชน์ ย่อมประเสริฐโดยแท้ เมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรม จึงตรัสพระคาถานี้ว่า หากวาจาแม้ตั้งพัน ไม่ประกอบด้วยบทที่เป็นประโยชน์ไซ บทที่เป็นประโยชน์บทเดียว ซึ่งบุคคลฟังแล้วสงบระงับได้ประเสริฐกว่า เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องราวของบุรุษเคราแดง ผู้เป็นเพชฌฆาตฆ่าโจรมาแล้วถึง 55 ปีฆ่าคนไปแล้วถึง 2,000 กว่าคน แต่สุดท้ายเมื่อได้ฟังพระธรรมก็ทำให้บรรลุโสดาปัตติผลได้ และสุดท้าย ได้ฟังพระธรรมเทศนา มีจิตน้อมไป ทำให้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต เอาหลายคนคงจะคิดว่า ถ้างั้นเราก็ทำบาปทำกรรมไปเลยนะสิ แล้วค่อยมาฟังพระธรรมตอนที่จะตาย แต่มันไม่ง่ายอย่างนั้น เพราะการที่คนเราทำชั่วทำกรรมเอาไว้ตลอดชีวิต ไม่เคยได้ขัดเกลาจิตใจ เอาใจฝักใฝ่ในพระธรรมเลย แล้วจะมาฟังธรรมก่อนที่จะสิ้นลม แล้วมีจิตน้อมไปในพระธรรมนั้น มันยากมากๆเลย แต่ส่วนตัวก็คิดนะคะว่า ท่านคงจะเสวยผลบุญไปก่อน แล้วคงต้องรับกรรมภายหลังเหมือนกับคนอื่นๆ ตามผลกรรมที่ท่านได้ทำไว้นั่นแหละค่ะ และสำหรับวันนี้เรื่องราวของบุรุษเคราแดง ผู้เป็นจอมโจรบรรลุธรรมนั้น จบลงไปแล้วนะคะ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ